ไอ้พวกที่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นค่อยจัดการทีหลัง เรามาทำพิธีกรรมขั้นสุดท้ายกันต่อดีกว่า
บีมขอ โอ้ย
ฉันจะผ่าหัวใจเธอสับเปลี่ยนกับแววดาว
บีม
ใครวะ
สวัสดีค่ะคุณบีมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือฉันเป็นผู้จัดการของนุชนะคะ คือนุชก็หายตัวไปสองวันแล้วเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
ผมก็ไปส่งเขาที่บ้านแล้วนี่ครับ หลังจากนั้นไม่เจอเธออีกเลย
แต่พ่อแม่ของนุชบอกว่าคุณไม่ได้ไปส่งนี่คะ
ก็ผมไปส่งเขาที่หน้าปากซอย จากนั้นผมก็ไม่รู้ละ
หรอคะ โอเคขอบคุณมากค่ะขอโทษที่มารบกวนค่ะ นี่มันเสื้อผ้าของนุชนี่ชุดนี้เขาใส่วันที่เขาหายตัวไปฉันจำได้นี่นุชอยู่ข้างในใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้นะอยู่ข้างในใช่ไหม
เข้าไปในบ้านนี่เลย
ไปไปไป นุช นุชอยู่ในนี้หรือเปล่าอะ นุช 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 นี่
หยุด อย่าขยับ พอพอพอไม่ต้องถ่ายแล้ว
ทำไมล่ะครับคุณราเชน
มึงดูไอ้สามตัวนี้ดิ เล่นหนังภาษาหาอะไรแข็งอย่างสักกระเบือ กูไม่มีอารมณ์ในการเล่นมึงเข้าใจปะมันไม่ส่งอารมณ์ ส่วนไอ้เฮียเนี่ย แม่งเล่นผิดคิวแขนลูกเขียวหมดเลยกูต้องเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาครีมทาผิวนะเว้ย ถ้ากูโดนถอดจากโฆษณาเนี่ยกูจะเรียกร้องค่าเสียหายมึง
ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือพวกน้องเขาเป็นดาราใหม่อะครับ
นี่ จะหาดารามาเล่นกับลูกชายฉันน่ะ ก็เลือกให้มันดีๆหน่อย ลูกฉันน่ะพระเอกร้อยล้านนี่ยะ มาให้เล่นกับดาราห่วยๆพวกนี้ได้ยังไง
ต้องขอโทษจริงนะครับคุณเดือน นั้นขอถ่ายใหม่เทคนึงนะครับ
แมว กูเหนื่อย เดี๋ยวมึงบอกจะเลิกกองสองทุ่มไง นี่ปาไปสามทุ่มกว่าแล้ว มึงทำงานภาษาอะไรวะ
ไม่มีความเป็นมืออาชีพซะเลย
งั้นเดี๋ยวทางเราจ่ายค่าล่วงเวลาให้นะครับ
เงินแค่ไม่กี่บาทเนี่ย กูไม่อยากได้หรอก กูอยากกลับบ้าน กูเหนื่อย
ไปเถอะลูกอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับพวกมันเลย
ไอ้ห่าแล้วบอกหนังผีแนวใหม่ แม่งก็ผีผู้หญิงผมยาวใส่ชุดนอนยัดนมเหมือนเดิม
รู้อย่างนี้รับเล่นแต่หนังรักฟิลโก้ดีกว่านะลูกเนาะ
พอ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 เลิกกอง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 ปิดปิดปิด สวยมากเลยจ้ะน้องพี่อื้อหืออยู่นิ่งๆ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 โอ้โหแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง เอออันอันนิดนึงอันนิดนึงโอ้ยดีจ้า ได้ใจพี่จักรจริงเลยเนี่ย จ้ะ
เฮ้ยเต้ทำอะไรอยู่วะ
แก้บทอยู่วะ
อ้าวบทเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไอ้ราเชนซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของไทยไง มันติงมาว่าบทมันน้อย มันก็เลยสั่งให้เพิ่มบท
โหแม่งอำนาจเยอะว่ะ
ทำอะไรอะโห เดี๋ยวก็โดนราเชนด่าหรอก คือฉันได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าราเชนเขาทำอะไร
อ๋อ เสียงสวดนะครับ แม่พี่ราเชนเขากำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่
พิธีกรรมเหรอ
แม่ของพี่ราเชนเขาชอบไสยศาสตร์มากครับ เดี๋ยวก็พาลูกไปสักยันต์บ้าง เดี๋ยวก็พาไปอาบน้ำมนต์ เดี๋ยวก็พาไปหาหมอผี แม่พี่ราเชนเขาเชื่อว่าที่พี่เขาดังได้เนี่ยเพราะว่าหมอผีทำพิธีกรรมให้
แล้วทำไมรู้เรื่องดีจังเลยอะวันนี้
อ๋อ ก็ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่เขานะครับ ผมติดตามผลงานของพี่เขามา ที่ผมมาแคสหนังเรื่องนี้เนี่ย ก็เพราะว่าผมอยากแสดงกับพี่ราเชน
ขนาดโดนวีนใส่ขนาดนี้ ยังไม่เลิกชอบเลย ใครนี่แฟนพันธุ์แท้เลยจริงๆเนี่ย
พี่เขาก็อารมณ์ร้อนอย่างนี้เป็นปกตินะครับ ผมชอบพี่เขาที่ฝีมือการแสดงมากกว่า
แต่ฉันว่านะ ไปคุยที่อื่นดีกว่า ไม่อยากโดนด่าอีกอะ
นี่เป็นตะกรุดจากหมอเขมร ฝังเอาไว้ในร่างกาย จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา มีงานตลอดทั้งปี ลูกของแม่จะได้ดังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ขอบคุณครับแม่ เป็นยังไงบ้างครับคุณราเชน เดินทางเหนื่อยไหมครับ
นี่มึงหาเรือส่วนตัวหรูๆดีๆให้กูนั่งไม่ได้เหรอมึงรู้ไหมกูอึดอัดมากเลยเนี่ย ต้องมานั่งเรือเน่าๆของมึงแบบเนี้ย
นั่นสิ เอาพวกเรามานั่งรวมกับคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ให้เกียรติเราบ้างเลย ราเชนเนี่ยไม่ใช่ดารากระจอกกระจอกแบบพวกนั้นนะ